สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราชาว BMA7 นะคะ วันนี้มุกนะคะสุนิดาเป็น RPO อยู่ BMA7 ค่ะ
ครับผมบอยครับธนกิจ เป็น AE RP นะครับอยู่ B7 ครับ
วันนี้เรามาที่ไหนกันคะพี่บอย
วันนี้เรามาทำกิจกรรม Car Wifi กันนะครับ ที่โรงเรียนสารสาสน์บางบัวทอง
ซึ่งเราไปมาแล้ว2สารสาสน์ก่อนหน้านี้นะคะ
ครับผม
วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอคือสินค้าเด่นๆหลักๆของเราก็คือมีตัว Car Wifi นะคะ ตัว อะไรเป็นตัว Car Wifi ตัวนี้นะคะ Car Wifi ซึ่งแพ็กเกจเนี้ยถูกมากๆ เท่าไหร่คะพี่บอย
ครับผมแพ็กเกจตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น Car Wi-Fi อย่างเดียวเนี่ย500 บาทนะครับ คืนค่าบริการรายเดือนให้ด้วยอีก 1,000 บาท คุ้มมากๆ
ใช่แต่ถ้าเป็นคู่กันแบบนี้แค่
แพ็กเกจที่ 2
1,500 บาทบวก VAT ก็เป็น 1,605 บาท เท่านั้นเองนะคะ ได้ไปถึง 2 เครื่อง แล้วก็ค่ารายเดือนเนี่ยถูกมากๆเลย วันนี้เรามาไม่ได้ขายแท็กซี่นะคะ วันนี้เรามาที่ชุมชนรถตู้นะคะ โรงเรียนสารสาสน์นะคะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่สนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมเราในวันนี้
โอเค
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมวยแล้วกันเนาะ
พี่หมวยนะ
หมวย
<chuckles>
ครับผม
โอเคพี่หมวยทำไมพี่หมวยถึงตัดสินใจซื้อ Car Wifi กับเราคะ
เอ่อ
นี่อันนี้
มันแบบประจำวันใช้ชีวิตอยู่กับรถตู้
อยู่รถตู้เป็นส่วนใหญ่
นะคะแล้วก็ ค่ะ
นะครับ
แล้วสัญญาณตัวนี้คือว่า
ทำไมพี่หมวยถึงตัดสินใจซื้อตัว Car Wifi ตรงนี้คะ
ค่ะ ก็คือชีวิตประจำวันนะคะ จะใช้ชีวิตอยู่กับรถตู้ แล้วก็มีแบบลูกค้าผู้โดยสาร ก็ตัดสินใจซื้อตัวนี้เพราะว่ามันพ่วงได้หลายคนค่ะใช่ไหมคะเขาชอบค่ะใช่เขาชอบใช้อินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ยเล่นไลน์เล่น
ใช้ได้เครื่องนะครับ แล้วเวลาเดินทางนี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ มีชัด
ใส่ทูอยู่
ค่ะ
โอ้เราโหลดวิดีโอดูวิดีโอชัดเจนเลยนะ
ค่ะชัดเจนเลยไวด้วย
ครับผม
<laughs>
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อ Car Wifi ของทู
ก็เห็นว่าสัญญาณนี่คือแรงอะพูดตามตรงแบบ
ก็คือ อ๋ออินเทอร์เน็ตแรงใช่
ใช้ง่ายแรงแรง
ไปไหนก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตในรถได้
ไหมคะ
ใช่
วันนี้สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ในรถได้เลย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้มันยังมีข้อดีอีกนะคะ เพราะว่ามันสามารถกระจาย Wi-Fi ได้ถึง 5 ตัวนะคะ เอาไปเล่นในรถตู้ได้นะคะ แล้วตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องที่ซื้อไปเป็นตัวไหนเอ่ย
ตัวเครื่องก็มี
เป็นตัว Speedy 4 นิ้ว อันนี้ใช้เองหรือว่าซื้อไปให้ใครใช้คะ
ก็ซื้อไปใช้เองด้วยแล้วก็ไปฝากญาติพี่น้องด้วย
ใช้เองเลยนะครับ โอ้ย
มั่นใจในสัญญาของครูเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันดี
ครับ
นะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาพักนะคะ ยังคนน้อยอยู่ เดี๋ยวเราจะตัดไปดูภาพกิจกรรมที่เราถ่ายกันไว้เมื่อเช้านะคะ
ครับผม